เอาในเมืองเอาในเมืองพี่ป๊อตพี่ป๊อต
มาเลยเยอะเยอะเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาในเมือง
ร่วงวางเอ็มพีนะ
มี
มาสี่กูหมดไหม
รถอะไรนุกรถอะไร
เอายางค่ายทหารออก
มาเดินผมอยู่มาหน่อยมาหน่อยเร็วๆผมโดนซ้ำผมโดนเมืองไฟในเมืองมันจะ
ไม่ไงรถสี่มันข้างหลังรถสี่รถสี่รถสี่ข้างหลังรถสี่รถสี่
ซ้ำกูโดนซ้ำพี่โดนซ้ำ
เออกูยิงให้อยู่ใจเย็นๆแดงแล้วแดงแล้วไปเล่นรถสี่ข้างหลังหน่อย
เห็นไม่ได้ว่ะ
รถอะไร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 
แตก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 
ถอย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 
เนี่ยรถสี่มันเนี่ยรถสี่มันรถสี่มันเห็นป่ะเออคันนี้เนี่ยรถสี่มันเฮ้ยรถสี่มันตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตายตกตายตกตาย
สวยสวยเอาต่อ
คานนาโนข้างสามไม่สัตว์เอาแต่คานนี้
สามไม่นี่
ซ่อมแล้ว
อันนี้ตายแล้ว
จะไฟนะกูได้ยินมันพูดแต่ว่า
เฮ้ยนี่นี่ที่ที่พาว
ยิงหน่อยดิยิงหน่อยยิงหน่อย
กลับเข้าเมืองมาหน่อยกลับเข้าเมืองมาหน่อย
เฮ้ยมึงนอนได้ใครพังพังได้ใครพัง
พี่บอสข้างๆมาหน่อยพี่บอสมาแตงเนี่ยพี่บอส
ด่วนเข้าเมืองด่วน
มันเอานะมันเยอะนะ
เฮ้ยมามามาเลยมาเลยมาเลย
ไปไปหน่อยเจอกันที่ได้ไหม
ก็ได้ที่กลับไป
มีลำโพงข้างใน
อย่าผมลงช่วยพี่เบ
รถสี่นาโนแตกแล้วรถสี่นาโนแตกแล้วรถสี่
มันร่วงไปล่างนะ
ก่อนนะ
สี่เข้ามาในพี
เข้าอีพีเข้าอี
มันนาโนแตกแล้วตัวนั้นอ่ะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยยิงก่อนยิงก่อนตอนนี้ตอนนี้ภาพพื้นเราเยอะยิงก่อนยิงก่อนมันยังไม่ลงใจเย็นมันลง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เพิ่มมันลงเพิ่มระวังเอ็มพีเลิฟเลิฟเลิฟระวังเอ็มพี
ซ้ำมันอยู่พี่
โอชิมึงต้อง
มึงฆ่าได้มึงอย่าปล่อยศพดิสัตว์
ไปเล่น
ปืน
พี่บอสพี่บอสสับพี่บอส
ปืนมันเยอะมันเยอะ
มีใครได้ตามไม่ใช่แต่ขาดเมื่อกี้ป่ะมันไปไหนแล้ววะ
เยอะนะ
เล่นที่ไหนเนี่ย ไปพาในเมืองพาในเมือง
พาในเมืองด่วนเลย
พาในเมือง
เฮ้ยพาในเมืองพาในเมืองมาเติมหน่อยเฮ้ยเพื่อนโดน
ข้างในข้างใน
นั่งสายการเนี่ยนั่งคนเดียวเอาไหมนี่
ยิงตรงกลางเยอะ
มันตายเยอะมันตายเยอะที่มันตายเยอะ
ได้ศพไอ้จอนมาเดี๋ยวเอาลงน้ำแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็นมึงช่วยกันมึงช่วยกันยิงดิมึงช่วยกันยิงก่อนช่วยกันยิงก่อน
พี่เอสผมไม่มีห่ออ่ะพี่เอสเฮ้ยลำโบมัน
โอชิโอชิเข้ามาข้างในพาว
ตีมันให้หมดดิ
โอชิข้างหลังข้างหลังโอชิมาชุบไอ้นุกหน่อยนุกตาย
เออแป๊บนึงกูติดอยู่ตรงไอ้ตู้ตรงกูสาม
แลมโบนั่งตรง
ตู้อะไรตู้หมูป่ะตู้หมูป่ะสีม่วงอ่ะคุยอะไรไอ้ควายไอ้สัตว์เดี๋ยวก็แตกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงแตกแน่ไอ้สัตว์กลัวมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้มขึ้นมาได้ป่ะต้ม
พี่เอสผมโต
ควายอย่างกากเฮ้ยเห็นกูบ้างข้างหลังอะ
ถึงพาแล้ว
ยิงไอ้ต้ม
ไอ้ควายไม่เห็นคนไงไอ้เหี้ยไม่มีตาเหรอไอ้ควายไม่มีตาเหรอไอ้สัตว์ไม่มีตาเหรอไอ้เหี้ยชนคนอ่ะควายควายกาก กากไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ย
กูไรแก๊งเป็นโป
คุยไอ้สัตว์
โปแก๊งเป็นโปไอ้ควายแก๊งเป็นโปเรื่อยๆเบอร์นาโนเรื่อยอย่าเล่นอย่าเล่น
โปเหี้ยแก๊ง
อยู่ไหนสัตว์ข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
หาเพื่อนอยู่หาเพื่อนหาเพื่อนนี่เพื่อนตายหาเพื่อนนี่
ควยกูไม่ได้ร้องโปเฉย
ไอ้สัตว์ร้องดิกินดิไอ้สัตว์กินมึงกินมึงกินออกมาดิไอ้ควายมึงกินอีกดิไอ้สัตว์มึงกินไอ้เหี้ย กินอีกดิไอ้สัตว์กิน ควายกากไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ยกากก็คือกากไอ้เหี้ย ควายกากก็คือกากไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พูดมากไอ้เหี้ยกากก็คือกากไอ้เหี้ย กากก็คือกากควายไอ้สัตว์พูดมากเหรอไอ้เหี้ย
เล่นไฟเล่นไฟมึงแยกเล่นกันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยพีเอสตาย
พี่ตายมึง โดนอยู่ล่างโหล โดนอยู่ล่างอ่ะ
กูชูเพื่อนอยู่กูชูเพื่อนอยู่เฮ้ยถือศพถือปืนหน่อย ถือศพถือปืนหน่อย
แล้วชูเปลี่ยนแล้ว
ถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อย
กูโดนซ้ำข้างล่างเพื่อนเออสวย
ไม่ทำให้หลบเฮ้ยมีมีคนเอาพีเอสยัง
ครบแล้วครบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ข้างล่างกดที่เป็นปืนนี่
พี่พี่ซ้ำพี่ โง่ไอ้สัตว์
ควายอีสกปรกไอ้เหี้ยอีสกปรกอีสกปรกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสกปรก ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์กาก
สามตัวตรงนี้
ล้ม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 
ไอ้เหี้ยอีสกปรกไอ้เหี้ยของสาธารณะอีสกปรกไอ้เหี้ยขอคนอื่นเข้าแก๊งไปทั่วขอคนอื่นเข้าแก๊งไปทั่ว ไอ้สัตว์เข้าแก๊งไปเพราะอะไรไอ้สัตว์เข้าแก๊งได้เพราะอะไรเข้าแก๊งได้เพราะอะไร อีสกปรกเอ้ยเหี้ย
พาวนะข้างในพาวนะ
อีสกปรกอีสกปรก
กูทำให้สนิทลบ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 
สัตว์ขยะซัมเมอร์ไอ้เหี้ยขยะซัมเมอร์ไอ้เหี้ยขยะซัมเมอร์ ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพ
ถีบให้หน่อยถีบให้หนูถีบให้หนู
ไอ้นมลุกกูบอก
ไอดีอะไรครับ เรามอจะพาเหมือนกันไม่กลับไปที่ชิน
เฮ้ยมันยิง มันยิงกูอยู่เฮ้ยมันยิงกูอยู่นะ
อะไรยิงเนี่ยเนี่ย
ซ้ำยาว
ไอ้พอไม่ได้เหรอ เฮ้ยขอขอขอห่อหน่อยดิมีห่อปะ
ๆมันติดมันติดไอ้นี่ป่ะ อี เอ็ม พี ป่ะ
เม็ดวิ่งวนก่อนเม็ดยังไม่หมด
รถผมรถดีพี
เม็ดวิ่งวนก่อนนะโนมันยังไม่หมดเม็ด
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วตัวนั้นพี่ไซมอนล้มแล้ว
อ๋อมึงลงชุบอ๋อ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งรวมกันอย่าวิ่งรวมกัน
เม็ดซีปืนดิ
ใครมีศพ
ไม่ต้องยิงแล้วพี่ปล่อยวัด
พี่พี่พี่เลิกเอาห่อไม้ผมด้วยนะพี่เลิก
นานมต้มแล้ว
สะพานเขียวสะพานเขียว
เหี้ยควายของสาธารณะไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์กากกากไอ้มีศพอีกศพนึงมาเอาศพไปดิ
มึงมึงอุ้มมันดีไอ้ตัวอันนั้นไงมันตอมอด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กากก็คือกากไอ้เหี้ยรอบนี้มึงแตกแน่ไอ้เหี้ย
เอาดิจะพังแล้ว
พี่นาโน
ตรงอบูเนี่ย
อีใส่มานี่ดีอีใส่
มึงเอาไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยสกปรกไอ้เหี้ยของสกปรกไอ้เหี้ยควายกากไอ้สัตว์ฟอร์มด่ากูเหรอฟอร์มด่ากูเหรอไอ้สัตว์ควาย
ไปหน่อยดูตัวน้อยจอนอยู่ไหนศพเหี้ยจอนอยู่ไหน
โอชิมึงจะ
ขอศพแล้วกล้าด่าเปล่าขอศพแล้วกล้าด่าเปล่า
มึงเอาเลยมึงเอาเลยกูกูกูไม่อุ้มของสกปรกขึ้นรถอ่ะกูไม่อุ้มของสกปรกขึ้นรถ
ตรงตรงอบูตอนนี้อยู่ตรงอบูเลย
เอาศพมาให้กูศพหนึ่ง
ศพบ้างปะ
ที่ไหนอบูตรงตรงแถวพาวอ่ะพี่
เอาศพมาพี่เลิกเอาห่อมาพี่เลิกพี่เลิกเอาห่อมาพี่เลิก
มีห่อปะใครมีห่อปะ
เอามาเอาห่อมาห่อ
เดี๋ยวกูห่อเองเดี๋ยวกูห่อเอง
เออห่อเลยห่อเลย
เอาหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเก้าหนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ไม่มีห่อ
พี่แลมโบมันยิงผม
พี่หนึ่งหกแปดสอง
จะห่อแล้วบอกจะห่อแล้วบอก
ห่อพี่
รถวนอยู่นะ
ป้าห่อเลยป้า
ห่อเลยนะพี่เลิกรถ
ไปวิจัยเลยเนี่ยป้าเขตวิจัย
ห่อเลยห่อเลย
พี่
ไอพี่เมย์ห่อดิพี่เมย์พี่เมย์ห่อพี่เมย์พี่เมย์ห่อ
อยู่ใต้น้ำ
พี่เลิกพี่เลิกมาพี่เลิก
น้ำมันอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยตอนนี้
ลมโบลมโบไปแล้ว
เดี๋ยวไปพี่วัดพี่วัดคนหนึ่งคนหนึ่ง
ศพกูเออแล้วว่าตรงไหน
ทางถนน
ไปด้วยกัน
หนูเอาศพมันมาก่อนแล้วแล้วหนูกลับมาเอาศพแล้วหนูอุ้มมันไม่ได้ใช่ป่ะแล้วมันก็หายออกไปเลยอะทำไงอะ
เทคสองเทคสองบูบี้
ไม่ใช่เอาศพมันมากักแต่เห็นเห็นศพมันอยู่นะแต่ดึงไม่ได้แล้วสักแป๊บนึงมันก็หลุดออกไปเลย
เออ
เทคสองไงตามเข้ามาไง
ทำไง
สับสับบอกไม่ทันเดี๋ยวค่อยหาที่สับก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยต้องไปซ่อมนา
เป็นโปรที่อะไรวะเป็นโปรที่อะไรวะ
โปรเพลเยอร์
ไอ้สัตว์ร้องเป็ดโปรเป็ดโปร
ก็มันเป็ดนักแกงเราเป็นโปรไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัตว์
วัดได้ไอ้สัตว์วัดได้มันมันมันบอกว่ามันบอกว่าสู้กับแก๊งเป็ดโปรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
ไปร้องคุณเหี้ยมึงไปร้องนายกนู่นควาย
ไปบ้านไปซ่อมนาโน
โปก็ได้โปก็ได้
เออโปรก็ได้โปรก็ได้ไอ้เหี้ย
พี่บอยต่อยให้พี่หน่อย
เดี๋ยวผมซับบอลแป๊บนึง
กูจะหลุดกับมันนี้อ่ะโปหน้า
โปรทุกไฟเลยโปรทุกไฟโปรทุกไฟ
ด้วยนะมัน
สลับบอกไปไหนนะเอาชิไปนั่งทำเหี้ยอะไรอ่ะเอ้า
ไปพี่
ลงเลย
สเตเดียมใครมีถูกพอวะ
ไม่มีไม่มีถังน้ำมันอ่ะกูมีกูมีนี่อยู่นาโนมี
สเตเดียม
ถังน้ำมันอ่ะเดี๋ยวผมเติมให้
นาโนนาโนกูเหลือสามสิบว่ะนาโนอ่ะ
วิ่งมาทางสะพาน